เอาลองเปิดดูใหม่เปิดดูใหม่
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วเหรอโอ้เดี๋ยวจะเบ่งให้แรงที่สุดแล้วให้ออกมาเลยนะออกหรือยังโม เฮ้ยเท้าออกมาแล้วเท้าเด็กออกมาแล้ว เท้าเด็กออกมาแล้ว
อี
ปิกาจูน้อยมานี่เร็ว คลอดออกมาแล้ว สวัสดีค่ะ พวกเราคือครอบครัวปิกาจู นี่คือปิกาจูแม่อายแล้วหนูชื่ออะไร
ปิกาจูมา
ปิกาจูโม แล้วก็ยังมีเด็กน้อยๆอยู่ในท้องอีกหนึ่งตัว เรามาช่วยกันตั้งชื่อดีกว่าว่าเราจะให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยชื่อว่าปิกาจูอะไรด
ปิกาจูจี้
ี ปิกาจูจีจี้เหรอ ได้เลยปิกาจูจีจี้เนี่ยก็อยู่ในท้องแม่มาได้9 เดือนแล้วนะ เฮ้ยชีวิตเราแสนสุขบ้านปิกาจูมีความสุขเวลาหิวก็ กินน่ะ แย่งเหรอมีอีก เพราะว่าคนท้องก็ต้องบำรุงเยอะๆมีความสุขเนาะ ชีวิตดีดี เจ้าจีน้อยเนี่ยออกมาจะต้องน่ารักแน่ๆเลยอ่ะแต่ว่าจะคลอดยากเหมือนเจ้าปิกาจูโมหรือเปล่าไม่รู้ตอนคลอดเจ้าปิกาจูโมนะโอ้ย3 วันกว่าจะออกมา คิดว่าเจ้าตัวนี้น่าจะง่ายกว่านะเพราะคงไม่อ้วนแบบนี้หรอกอุ้ย ไม่อ้วนไม่อ้วนอวบอวบ เอานอนพักก่อนดีกว่า เหนื่อย ปิกาจูคุณแม่ก็แบบอืดอัดอืดขนาดนี้ เอามากินหน่อยหนู มีความสุข หมอนัดอาทิตย์หน้าเนี่ย จะไปคลอดน้องหนูจะไปด้วยไหม ไปด้วยเหรอ หนูลองฟังเสียงน้องสิว่าน้องดิ้นหรือเปล่าเนี่ย
ดิ้น
ดิ้นอยู่ใช่ไหม ปิกาจูจีคลอดง่ายๆนะลูกนะอาทิตย์หน้าก็จะไปหาหมอแล้ว อะไรเปียกๆอ่ะเจ้าปิกาจูโมทำน้ำหกเหรอ
ไม่
ไม่เหรอเห็นอะไรไหมเนี่ยเปียกๆอ่ะ ฮะ น้ำคร่ำแตก มันก็แปลว่าจะคลอดแล้วสิ ฮะ ถอยไปถอยไป มาทางนี้มาทางนี้ มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยโอ้โอ้มันช่วยทำคลอดหน่อยนะโอ้ตายแล้วตายแล้วโทรหาหมอดูซิว่าหมอมาทันหรือเปล่าโอ้
ฮัลโหล
โอ้ โอ้
ไม่ทัน ว
หมอมาไม่ทันอ้าวเฮ้ยทำยังไงดี ปิกาจูโม ทำคลอด ไปอยู่ตรงนู้น คอยเปิดดูนะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ทำไมต้องคลอดก่อนกำหนดสงสัยจะกินเยอะไปโอ้ เปิดดูสิเปิดดูสิช่องคลอดเปิดได้ยัง
ยัง
ทำไมน้ำค่ำแตกแล้ว เอาลองเปิดดูใหม่เปิดดูใหม่
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วเหรอ เดี๋ยวจะเบ่งให้แรงที่สุดแล้วให้ออกมาเลยนะโอเคไหมเตรียมพร้อมรอรับน้องด้วยนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยออกได้ยังโม เฮ้ยเท้าออกมาแล้วเท้าเด็กออกมาแล้ว เท้าเด็กออกมาแล้ว ปิกาจูน้อยมานี่เร็วโอ้ยคลอดออกมาแล้วไปเอานมมาให้น้องดูดเร็วไปเอานมมา กินนมก่อนนะลูกนะ มานั่งดูดนมเป็นเพื่อนน้องเร็ว ดูดอย่างนี้ลูกดูดอย่างนี้ จะกินนมแม่เหรอ โอ้ โอ้ ว่าแต่ทำไมคลอดออกมาแล้วตัวใหญ่จังอะ ตัวเบ้อเลยอะ หรือว่าเขาแข็งแรง
ก็กินเยอะไง
อ๋อเหรอ
ก็แม่กินเยอะเขาแล้วก็เราเมทองเขาก็กินไง
อ๋อเหรอ ในที่สุดครอบครัวของเราก็มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งตัวชื่อว่าปิกาจูจี ปิกาจูจีหุยน่ารักไหมลูก
น่ารัก
เอ้ย เด็กๆที่ดูอยู่นะถ้าอยากจะติดตามเรื่องราวของครอบครัวปิกาจูของเราอ่ะก็ต้องกด Subscribe ทิ้งไว้รู้ไหมเราจะได้ไปดูกันว่าครอบครัวเราจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างดีไหม เราจะพาปิกาจูโมและปิกาจูจีไปเที่ยวที่ต่างๆนะตามไปดูแล้วกันเดี๋ยวปิกาจูจีคงจะโตแล้วล่ะตอนนี้ยังเด็กอยู่เอ๊ะ ทำไม เด็กมันตัวโตขนาดนี้เนาะงงๆไหม แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ
ก็กินเยอะไง
โอเคมันกินเยอะอะเอาละเดี๋ยววันนี้นะ ปิกาจูโมช่วยลาหน่อย
อย่าลืมกดติดตามครอบครัวปิกาจูด้วยนะ สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้ยปิกาจูน้อย